สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมซูเนโอะเองนะครับ เป็นยังไงบ้างครับ วันเด็กปีนี้อย่าลืมนะครับ ต้องเป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่นะครับ ไปเที่ยววันเด็กแล้วก็ระวังอย่าหลงนะ เป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ของคุณครูด้วยนะครับ โชคดีวันปีใหม่และวันเด็กพร้อมกันไปเลยนะครับ จากผมซูเนโอะครับ